เริ่มแล้ว ทำอะไรอ่ะ
งมหอยกินตกปลาไม่ได้ มันร้อนมานั่งล้มล้มเดี๋ยวเครื่องมันร้อนแล้วมันน็อก อ่ะเลยลงไปที่ลึกไปไหนตรงนั้น ไม่เห็นมีเลย
แต่เขาคงงมุเยอะเลย
เริ่มเดี๋ยวโดนเบ็ดนะ เดี๋ยวหนูเอาเบ็ดออกก่อน
ไม่ลึก ตายยังไงเลย มีรอยตาย มันร้อนจัด
มันเกี่ยวไหมเนี่ยหอยมันอยู่ในน้ำ หอยมันร้อนจัดแล้วตาย
ได้แล้วตัว
แล้วตัว
เอากระต๋องมา
ต้องเทเหยื่อทิ้งนะ
โอ้โหพี่เต้
ได้สักหัวยัง งมกับเขาเป็นปะนะ ตัวลงยุกยืนดิ ลงลุกขึ้นยืนดิ ก็ไม่ลึกนี่หว่า
มันอยู่ลึกฝั่งลึกไหมอ่ะ
ลึกแล้ว
ทำไมผมไม่เจอเลยวะ
อาเขายังได้เลยนะเห็นไหมนะ
ตีนเหยียบเอาเหรอ
ไม่ต้องเหยียบก็ได้
ไอ้เนี่ยท่าตาแจ้งเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
เออ
ว่าขุดเป็นบ่อใหญ่หมดแล้วนี่ โอ้โหใหญ่นะ
เนี่ยไอ้น้อง กูใช้ไม่ได้แล้วทีมึงอะ
ร่วงเลย